สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับเนเน่ยูน้อยร้อยโลอีกแล้วนะคะ วันนี้เนเน่มาพร้อมกับ Toyota ที่จัดทรงหล่อๆมาเลย คันนี้เป็น Toyota Revo รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เปลี่ยนแม็กมาให้แล้วและเป็นรถ Toyota สี่ ประตูด้วยนะ ใครกำลังมองหารถ สี่ ประตูต้องคันนี้เลยนะคะ ได้ทรงหล่อๆเท่ๆ เอาไปบอกเมียได้เลยว่า ขับรถมาหล่อๆแบบนี้ออกจากเต็นท์ก็หล่อแบบนี้แล้วไม่ได้ไปซื้อแม็กใส่เพิ่มไม่ได้ไปจัดทรงอะไรเพิ่มเติมเลย เอาออกไปขับกับครอบครัวได้เท่ๆเลยนะคะ คันนี้ เนเน่ให้ดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเป็นโครเมียมนะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ตาไฟดวงใหญ่ๆใสๆเลย ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่าคันนี้สีแบบนี้นะ ขายดีที่สุดในเต็นท์เลยนะคะ สีเทา เทาดำหรือว่าเทานกพิราบอันนี้แล้วแต่คนถนัดเรียกเลยนะ เดี๋ยวเนเน่ให้ดูรอบคันเลยนะคะ ว่าคันนี้สวยจริงหรือเปล่า ริ้วรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะ สวยๆมาเลยนะคะ แล้วก็คันนี้อย่างที่เนเน่บอก ได้แม็กใหม่ แม็กเป็นแม็ก ที อี นะหล่อๆมาเลย ยางเปลี่ยนให้ใหม่แล้วฟรีทั้งสี่เส้นนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ฟรีทั้งสี่เส้น และคันนี้ด้วยความที่เขาเป็นตัวยกสูงนะ เป็นตัว Prerunner นะคะ เขาก็จะมีบันไดมาให้ กระจกมองข้างนะคะ เป็นโครเมียมมีไฟเลี้ยวมาให้แล้ว คันนี้เนเน่ติดฟิล์ม ติดฟิล์มอะ ติดฟิล์มให้ฟรี ติดฟิล์มให้ฟรีเลยนะคะ รอบคัน คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะ ด้ามจับตรงนี้นะคะ เป็นโครเมียมมีที่กันเล็บให้ด้วยนะคะ นี่ เปิดได้อย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ให้ดูด้านในแบบคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันฝั่งนู้น มา เปิดดูสี ให้ดูสีรอบๆคันเลย เดินกันอย่างว่องไวนะคะ ให้ทุกคนได้ดูสี คันนี้มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้แล้วนะ อยู่ที่ด้านหลัง ด้ามจับเหมือนข้างหน้าเลยค่ะ ด้ามจับตรงนี้เป็นโครเมียม แล้วดูแม็กไลเนอร์ของเขานะคะ อันนี้เดี๋ยวเนเน่ล้างทำความสะอาดให้นะ เพราะเนื่องจากว่าเมื่อกี้ก่อนฝนจะตกนะ ลมแรงมากนะคะ ใบมงใบไม้เศษฝุ่นคือปลิวลงนี่หมดเลยนะคะ แม็กไลเนอร์ยังสวยๆ ตรงนี้นะคะ เช็คได้เลย รอยอาร์คนะคะ จากโรงงานยังอยู่นะจ๊ะ สวยๆ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีการชนหนัก ไม่มีการน้ำท่วมมานะคะ เพราะว่าที่ร้านรับประกันให้เลยว่ารถที่เราขายไม่มีชนหนัก ไม่มีน้ำท่วม ไม่มีไฟช็อตนะคะ และที่สำคัญ การทำสีเนี่ยไม่มีเลย อืม คันนี้นะ แล้วเดี๋ยวเนเน่แกะเม็ดอาร์ตให้ดูด้วย นี่ค่ะ เวลาลูกค้าซื้อรถนะ ซื้อรถมือสองตรงนี้ต้องดูนะคะ เพื่อเช็คว่ารถเนี่ยมีการชนหนักมาหรือเปล่า ทำสีมาหรือเปล่านะคะ คันนี้สวยมาก แล้วจะบอกว่าเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลเทาๆนะ เนี่ยดูด้านหน้าได้เลยค่ะ สีเป็นสีออกน้ำตาล คันนี้ได้เป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถที่เป็นทรงกระบะ แต่ว่าอยากได้ทรงแบบเท่ๆ เอาแบบขับง่ายๆ ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ให้ปวดขานะ และที่สำคัญคันนี้ได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทั้ง power และ multi function นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และเดี๋ยวเนเน่พาไปดูว่าห้องเครื่องคันนี้นะคะ สวยหรือเปล่าเนาะ มาตามเนเน่มาเลย ห้องเครื่องคันนี้นะคะ ให้ดูตั้งแต่ฝากระโปรงเลยจ้ะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ รอยอาร์คยังอยู่สติกเกอร์ยังอยู่นะคะ มีร่องรอยการใช้งานจากเจ้าของเดิมมาก ถ้าไม่มีร่องรอยการใช้งานเนี่ยแปลว่าเปลี่ยนฝากระโปรงมานะตัวเธอนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตัวผ้ากันความร้อนนะยังสวยๆอยู่เลยนะคะ มาต่อกันที่คานหน้าค่ะ คานหน้านะ เป็นคานหน้าเดิมๆ ไม่บิดไม่โค้งไม่งอนะคะ รอยอาร์คยังอยู่นะ แล้วก็มีร่องรอยการใช้งานอย่างที่เนเน่บอกว่ามันต้องมีนะ ถ้าไม่มีก็คือ ลูกค้านะเขาเปลี่ยนคานหน้ามาอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ สติกเกอร์ยังอยู่แผ่นเพจยังอยู่สติกเกอร์มอกยังอยู่นะคะ ใครสนใจทักเข้ามาโทรมาสอบถามได้เลย ย้ำอีกทีว่าคันนี้เป็น Toyota Revo สี่ ประตู ตัวยกสูงนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาตัดสดคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญคันนี้ไม่ว่าลูกค้าจะมีประวัติหรือไม่มีประวัตินะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท ย้ำกันอีกทีออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท วันรับรถลูกค้าไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวนะจ๊ะ แล้วผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นค่ะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้น ใครอยากได้คันนี้รีบโทรเข้ามาหาเนเน่เลย เดี๋ยวเนเน่ส่งรายละเอียดรูปรถและการรีวิวรถให้นะคะ และเดี๋ยวจะโปรโมชั่นดีๆให้ด้วยนะคะ ลุ้นรับทองด้วยนะ ใครออกรถกับเนเน่ตอนนี้นะคะ ดูคลิปนี้อยากได้รีบทักรีบโทรเข้ามาค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เนเน่ด้วยนะ รอบหน้าอยากดูคลิปรีวิวรถคันไหนนะคะ คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลย เดี๋ยวจับรถรุ่นนั้นมารีวิวให้ดูสำหรับวันนี้เนเน่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่นะคะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ